สวัสดีครับพบกับรายการเก่งหลังเกมสรุปประเด็นเซ็ตนะครับวันที่ ยี่สิบสอง เดือน เก้า ปี สองพันยี่สิบห้า ครับพบกับผมริววชิรกรนักวิเคราะห์จากบริษัทหลักทรัพย์ Krungsri Securities ครับวันนี้นะครับ SET Index นะครับปรับลงไป สิบจุดหนึ่งแปด จุดครับลบไป ศูนย์จุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ ปิดที่ระดับ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบสองจุดห้าสี่ จุดครับมูลค่าการซื้อขายนะครับ สามจุดหนึ่งห้า หมื่นล้านบาทจำนวนหุ้นที่ปรับขึ้นครับมี หนึ่งร้อยยี่สิบแปด บริษัทและหุ้นที่ปรับลงครับมี สามร้อยห้าสิบหก บริษัทครับโดยเป็นการปรับลงสอดคล้องกับฝั่งเอเชียเหนือนะครับในทางเดียวกัน โดยหุ้นที่ปรับลงกดดัชนีครับคือกลุ่มพลังงานครับ GULF กลุ่ม Transport THAI BTS และอื่นๆครับหุ้นที่หนุนดัชนีครับคือกลุ่ม Electronics ครับ Delta คราวนี้มาดูหุ้นที่เคลื่อนไหวโดดเด่นในวันนี้นะครับกลุ่มแรกครับ COM7 ครับบวกไป ศูนย์จุดแปดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ SPVI บวกไป ศูนย์จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ CPW นะครับบวกไป สี่จุดสี่สองเปอร์เซ็นต์โดยหุ้นขายโทรศัพท์มือถือครับโดยเฉพาะร้านที่เน้นขาย iPhone นะครับปรับขึ้นตามราคาหุ้น Apple ที่บวก สามจุดสองเปอร์เซ็นต์ เมื่อวันศุกร์รับกระแสตอบรับ iPhone สิบเจ็ด Series ที่คึกคักนะครับสอดคล้องกับกระแสยอดจองในประเทศไทยได้รับผลตอบรับที่ดีกลยุทธ์แนะนำเพียงเก็งกำไรเพียงระยะสั้นจากประเด็นดังกล่าวครับ ต่อมาครับ เอส ซี บี นะครับบวกไป ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ TLI นะครับบวกไป ศูนย์จุดเก้าสี่เปอร์เซ็นต์ ครับโดยกลุ่มธนาคารนะครับและกลุ่มประกันชีวิตปรับขึ้นนะครับมีมุมมองจิตวิทยาบวกหนุนตาม ยู เอส Bond Yield ปรับขึ้นครับอายุ สอง ปีบวกหนึ่ง อ่า หนึ่ง บิปส์นะครับ อ่า สามจุดห้าแปดเปอร์เซ็นต์ อายุ สิบ ปีนะครับปรับขึ้นบวก สาม บิปส์นะครับมาที่ สี่จุดหนึ่งสี่เปอร์เซ็นต์ แม้ระยะสั้นนะครับกลุ่มธนาคารมีจิตวิทยาลบจากรายงานสินเชื่อเดือนสิงหาคมปี สองพันยี่สิบห้า ของกลุ่มธนาคารพาณิชย์นะครับลดลงลบ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ มามันจากการลดลงของสินเชื่อทุกกลุ่มนะครับในนี้สินเชื่อหดตัวทุกธนาคารนะครับ Tisco ลบ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ มันมัน KBank ลบ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ มันมัน ที ที บี ลบ ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ มันมัน บี บี แอล เค เค พี ลบ ศูนย์จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ มันมัน เอส ซี บี ลบ หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์ มันมันและ เค ที บี ลบ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ มันมัน เค เอส นะครับยังคงน้ำหนักการลงทุนกลุ่มธนาคารที่ neutral นะครับคง เค ที บี Buy นะครับ target price ยี่สิบแปด บาท และ เอส ซี บี เป็น Buy นะครับ target price หนึ่งร้อยสี่สิบห้า บาท เป็น top pick ครับ สุดท้ายครับ โอ เอส พี นะครับวันนี้ลบไป สามจุดเจ็ดสองเปอร์เซ็นต์ ครับโดยปรับลงมีจิตวิทยาลบหลังรายงานส่วนแบ่งตลาดเชิงมูลค่าเดือนสิงหาคมนะครับปรับลง หนึ่งจุดสามเปอร์เซ็นต์ มันมันเป็น สี่สิบสามจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับทำ New Low ประสานกับมีจิตวิทยาลบเล็กน้อยจากราคาน้ำตาลนะครับที่บวกไป ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ Day on Day นะครับปิดที่ สิบหกจุดหนึ่งสี่ เซนต์ครับสำหรับวันนี้เก่งหลังเกมสรุปประเด็นเซ็ตก็จบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ